สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โยคะ ที่จะพาท่านผู้ชม ฝึกในวันนี้จะเป็นท่าตั๊กแตนสมบูรณ์ ซึ่งตั๊กแตนสมบูรณ์ก็จะต่อมาจากตั๊กแตนขาเดียว ท่านผู้ชมได้ฝึกกันไปแล้วค่ะ เราจะมาทบทวนซ้ำสักเล็กน้อย แล้วก็จะต่อด้วยตั๊กแตนสมบูรณ์กันนะคะ ตั๊กแตนสมบูรณ์ จะเป็นการบริหารที่ช่วยให้ลดน้ำหนักนะคะ ช่วยให้ขาช่วงขาของเราเป็นเส้นตรง ช่วยให้รูปร่างของเราสมส่วนนะคะ เอว สะโพก ต้นขา ขาของเราจะได้สัดส่วนค่ะ ท่านผู้ชมคะ ค่อยๆฝึกกันไปนะคะ ยกได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะ ลองเริ่มเลยนะคะ เริ่มจากท่านผู้ชมนอนคว่ำไปกับพื้นนะคะ ค่ะ ขาเหยียดตรงไปด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็ใช้คางจรดกับพื้นไว้นะคะ มือสองข้างวางแนบลำตัว โดยให้กำมือนะคะ แล้วให้ส่วนที่เป็นหัวแม่มือนี่ค่ะ วางกดกับพื้นไว้นะคะ หายใจเข้าลึกยาวนะคะ หายใจออกยกเท้าขึ้น นี่คือตั๊กแตนขาเดียวข้างหนึ่งนะคะ หายใจนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ทำซ้ำนะคะ หายใจเข้าลึกยาวนะคะ หายใจออกลึกยาวหายใจเข้านับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พร้อมๆกับการที่เราค่อยๆยกเท้าลงนะคะ ค่ะ ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจออกนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ข้างละสามรอบนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ รอบที่สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ แล้วเราก็ นอนพักนะคะ เวลาที่เราทำเสร็จหนึ่งครั้งหนึ่งรอบแล้ว เราก็นอนพักโดยให้หน้าของเราเนี่ยค่ะ แนบกับพื้นด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม เพื่อที่จะไม่เมื่อยเกินไปในการใช้คางจรดกับพื้นไว้ค่ะ พอเรานอนพักสักครู่แล้ว เราก็เริ่มใหม่เลยนะคะ ตั๊กแตนขาเดียวอยู่นะคะ รอบที่สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปลี่ยนข้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 สองรอบแล้วนะคะ ของตั๊กแตนขาเดียวค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 จะเห็นว่าการยกขานะคะ จะยกในลักษณะเข่าเราตรงนะคะ จะไม่งอแบบนี้นะคะ ขาตรงเลยนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาต่อในท่าตั๊กแตนสองขากันเลยนะคะ ทำแบบเดียวกันเพียงแต่ว่าเราจะต้องยกนะคะ เราจะต้องยกขาสองข้างขึ้นพร้อมๆกันนะคะ ท่านผู้ชม ยกเป็นแนวเส้นตรงนะคะ ยกเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะคะ ลองเริ่มหัดกันดูนะคะ ท่านผู้ชม หายใจเข้าออกลึกยาวค่ะ แล้วค่อยยก ขาทั้งสองข้างขึ้นนะคะ โดยให้คางของเราจะหลดพื้นอยู่เหมือนเดิมค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เอาลงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ขึ้นก็ขึ้นช้าๆ ลงก็ลงช้าๆนะคะ ในท่านี้เราจะให้เฉพาะส่วนขาของเราสองข้างนะคะ ขึ้นมาในลักษณะนี้ อย่างท่านผู้ชมเห็นนะคะ เป็นเส้นตรงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ อย่างนี้นะคะ ค่ะ หายใจเข้าออกลึกยาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เท่านี้เราก็จะได้เหงื่อแล้วนะคะ ท่านผู้ชม จะรู้สึกเลยว่าเราได้บริหารทั่วตัวอย่างที่บอกท่านผู้ชมไปนะคะ เอว สะโพก ต้นขานะคะ จะได้รับการบริหารทั้งกล้ามเนื้อและข้อต่อด้วยค่ะ ไปค่ะ เริ่มต่อเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กำมือแล้วก็ให้ส่วนของหัวแม่โป้งนะคะ อยู่ชิดกับลำตัว เวลาเรายกตัวก็ให้กดตรงมือของเรานี่แหละค่ะ ช่วยนะคะ ใจเข้าออกลึกยาว ยกขึ้นนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาลงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ เวลาเราพักเราก็หายใจเข้าออกลึกยาวด้วยนะคะ หายใจสองรอบแล้วก็เริ่มต่ออีกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ หนึ่ สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ พักนะคะ หายใจเข้าออกลึกยาวในท่าพักนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยกลงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ท่านผู้ชมจะต้องมี ทำบนพื้นที่นุ่มๆหน่อยนะคะ ไม่ฉะนั้นเราจะเจ็บตรงบริเวณหัวเข่าของเรามากเลยนะคะ ฝึกแต่ละครั้งก็ มีผ้าหนุนรองไว้นะคะ อยู่กับเบาะที่นิ่มมากก็ไม่ได้ เพราะว่าลำตัวของเราจะไม่เป็นเส้นตรงนะคะ ตัวจะยุบลงไปค่ะ เพราะฉะนั้นเบาะก็จะต้องมีความหนาพอสมควรแต่ต้องแข็งนะคะ ไปค่ะ ท่านผู้ชมต่อเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ พักนะคะ หายใจลึกยาว สองรอบค่ะ จากนั้นคางจรดพื้นมือกดพื้น นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาลงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ พักนะคะ หายใจสองรอบลึกๆยาวๆ อย่าเกร็งขานะคะ พอเราพักก็คือผ่อนคลายเลยนะคะ มือก็ไม่ต้องกดพื้นนะคะ พักค่ะ ค่ะ กำมือแน่นนะคะ กำมือไว้วางแนบลำตัว คางจรดพื้น หายใจเข้าออกลึกยาว ยกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาลงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ พักนะคะ หายใจสองรอบ เอาค่ะ คางตั้งจดพื้น มือกำวางข้างลำตัวกดน้ำหนักลงไปนะคะ หายใจลึกยาวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ พักนะคะ หายใจลึกยาวค่ะ เริ่มค่ะ คางจดพื้น มือกดพื้น ยกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชม เหนื่อยมากไหมคะ สู้ๆค่ะ <laughs> อ่ะ เริ่มนะคะ คางจดพื้น มือกดพื้นนะคะ ยกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำขาให้เป็นเส้นตรงตลอดเลยนะคะ เวลาเราพักเราก็ค่อยพักในท่าผ่อนคลายค่ะ จากนั้นเริ่มใหม่นะคะ คางจรดพื้นไว้ค่ะ มือกดพื้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางลงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ พักนะคะ ครบแล้ว คางจดพื้นมือกดพื้น ยกตรงๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ พักนะคะ ค่ะ เริ่มค่ะ คางจดพื้น มือกดพื้น ยก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ได้แล้วนะคะท่านผู้ชม รู้สึกจะเหนื่อยกันแล้วนะคะ เราก็จะมาทำท่าผ่อนคลายกันนะคะ อยู่ในท่านอนอยู่แล้ว เราจะผ่อนคลายแบบง่ายๆค่ะ ไม่ต้องเกร็งส่วนไหนเลยนะคะ ให้เพียงแต่เรานึกถึงอวัยวะในส่วนที่เรากำลังคิดถึงนั่นเองค่ะ ค่ะ เริ่มเลยนะคะท่านผู้ชม นอนหงาย มือสองข้างหงายขึ้นด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็วางข้างลำตัวไว้แบบสบายๆนะคะ หลับตานิ่งๆนะคะ ให้นึกความรู้สึกไปที่นิ้วเท้านะคะ นิ้วเท้าของเราผ่อนคลาย ฝ่าเท้าของเราผ่อนคลาย ส้นเท้าของเราผ่อนคลาย ขาของเราผ่อนคลาย สะโพกของเราผ่อนคลาย ท้องของเราผ่อนคลาย หน้าอกของเราผ่อนคลาย หลังของเราผ่อนคลาย คอของเราผ่อนคลาย นิ้วมือของเราผ่อนคลาย ฝ่ามือของเราผ่อนคลาย ข้อต่อมือของเราผ่อนคลาย แขนของเราผ่อนคลาย ใบหน้าของเราผ่อนคลาย ศีรษะของเราผ่อนคลาย ด้านหน้าของเราทั้งหมดตั้งแต่เท้าขึ้นมา หัวเข่า ต้นขา หน้าท้อง หน้าอก คอ ใบหน้า ผ่อนคลาย ด้านล่างของเรา ส้นเท้า น่อง ข้อพับขา สะโพก หลัง ท้ายทอย ผ่อนคลาย ขาของเราหนักมาก หนักมาก หนักมาก ขาของเราหนัก หนักมาก หนักมาก ตัวของเราหนัก หนักมาก หนักมาก แขนของเราหนัก หนักมาก หนักมาก ศีรษะของเราหนัก หนักมาก หนักมาก ทุกส่วนของร่างกาย หนักมาก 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 หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ แล้วดูแต่ละจุดตามที่เราพูดกันมานะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ไม่ต้องพูดออกเสียงนะคะ ถ้าท่านผู้ชมเป็นคนฝึก นอนนะคะ แล้วนึกในใจแล้วก็พูดตามคำที่บอกไปค่ะ ว่าทุกส่วนแต่ละส่วนไล่ขึ้นมานะคะ ใช้คำว่าหนักมากค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมในท่าของการฝึก ที่แพมพาท่านผู้ชมฝึกในวันนี้ ตั๊กแตนขาเดียว ตามด้วยตั๊กแตนสองขา หรือตั๊กแตนแบบสมบูรณ์นั่นเองค่ะ หลักการก็คือคางจรดพื้น มือกำให้ตรงส่วนของหัวแม่มือกดพื้น ยกขาตั้งแต่ส่วนเอวของเราขึ้นไปนะคะ ขาทั้งสองข้างตรง นี่คือหลักการ แล้วก็มีการหายใจเข้าออกลึกนะคะ ช่วงยกขาขึ้น นับ หนึ่งถึงห้า ในใจ ช่วงเอาขาลง นับ หนึ่งถึงห้า ในใจ จะช่วยให้มีการบริหาร เอว สะโพก ต้นขา เพื่อสวดทรงที่สมบูรณ์ สมส่วน และแข็งแรง สำหรับวันนี้ ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในโยคะครั้งหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพกันนะคะ เพื่อความสวยของกายและใจค่ะ Have a great day. Thanks for watching. ありがとうございます。さよなら。バイバイ。